สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ เฮากักโตวันที่ 6 นะครับ กักโตวันที่ 6 แล้วมันก็เป็นเบื่อๆ จักสิกินอีหยังดี แต่ละมื้อก็กินแต่ผัดกะเพรา ผัดกะเพรา ผัดกะเพรา ผัดหมู ผัดหมาอยู่หั่นละ จนหน้าสิเป็นใบกะเพราอยู่แล้วนะครับ มื้อนี้ก็พิเศษแหน่จักหน่อยนะครับ เอาซอยจุ๊บ้านเฮานี่ละ แจ่วขมๆ นี่นะครับ แจ่วขมๆ ขอบคุณผู้สนับสนุน เอาเนื้อสดๆ นะครับ มาฝากผู้กักโตนะครับ เอา ซอยจุ๊นะครับ มื้อนี้เฮาสิมากินซอยจุ๊ นี่เนื้อสดๆ เด้อ นี่นะพี่น้อง นะครับ บ่เคยกินนะครับ ตั้งแต่เกิดมา เป็นยะแหยง ว้าย ว้าย ครับพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วนะครับ เห็นเขาเฮ็ดกันนะครับ บ่เคยเฮ็ดดอก ห่อตับ ห่อตับ นี่ ซาซิมิ ซาซิมิ เขาเอิ้นหยัง ซาซิมิอีสานเหรอ กล้องมาใกล้ๆ นะ กล้องมาเบิ่ง กล้องมา นี่ครับ ผ้าขี้ริ้วห่อตับ สุดยอด